สวัสดี EP ที่ 6 นะครับ พร้อมออกเที่ยวแล้ว Let's go ครับผม
ตอนนี้ที่โตเกียวเป็นเวลา 6 โมงเช้าครับ เรากำลังจะเดินทางต่อไปภาคใต้นะครับ เราจะไปลุยกันต่อที่จังหวัดฮิโรชิมานะครับ ไปเดี๋ยวนั่งรถกันเปลี่ยนกันหลายสายเลย นี่เดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับถึงฮิโรชิมา ช่วงประมาณ 10 โมงกว่าๆ
การเดินทางของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ใช้บัตร JR Pass นะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนสายที่สถานีโตเกียวนะครับ ก็รีบไปขึ้น ชินคันเซ็นเลยนะครับ แล้วก็ ชินคันเซ็นจะถึงในเวลา 10โมง42นะครับ ใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมง 51 นาทีนะครับ อันนี้ระยะทาง 900 กิโลนะครับ เขาทำเวลาแค่ไม่ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ความเร็วรถไฟความเร็วบ้านเขาสุดยอดครับ ก็ไม่เสียเวลาเที่ยว ลงใต้กันวันนี้
การเดินทางในวันนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนสายรถไฟค่อนข้างหลายสายนะครับ
มาเข้าคิวต่อ ชินคันเซ็นนะครับ
เช้านี้ก็ต้องฝากท้องที่เข้ากล่องอีกแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเราต้องรีบทำเวลานะครับ เดี๋ยวชินคันเซ็นจะออกนะครับผม
เติมพลังก่อนเดี๋ยวถึงแล้วลุยแล้ว
ระหว่างทางก็จะเห็นวิวของภูเขาไฟฟูจิด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ต้องมาเปลี่ยนสายรถไฟนะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นชินคันเซ็นอีกหนึ่งขบวนนะครับ ระหว่างเดินทางนะครับ ก็ดูวิวสวยสดงดงามนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆชิวๆครับ หิวก็เข้ากล่องเหมือนเดิมนะครับ ฝากท้องกัน และแล้วก็มาถึงนะครับฮิโรชิมานะครับ ถึงแล้วพวกเราก็มาต่อเปลี่ยนเป็นรถไฟ local นะครับ แล้วก็ไปลุยเที่ยวกันเลย
สวัสดีจากฮิโรชิมาครับ เดินทางมาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ จากโตเกียวมาฮิโรชิมา ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเท้าไปเก็บที่เที่ยวรอบๆ แถวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งรถไฟต่อ บรรยากาศจะเป็นยังไงที่เมืองนี้เดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผม
พอลงรถไฟมาแล้วนะครับ พวกเราก็ต้องมาเดินเท้ากันอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ไกลมากครับ ประมาณ 1 กิโลสำหรับที่แรกที่เราจะมากันนะครับ นั่นก็คือปราสาทฮิโรชิมานั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ต้องห้ามพลาดนะครับ ปราสาทฮิโรชิมานะครับ ซึ่งบางครั้งคนพื้นที่เรียกว่าปราสาทปลาคาร์ฟนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของไดเมียวแห่งโดเมนฮิโรชิมานะครับ ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช 1590 นะครับ แต่กลับต้องมาถูกทำลายโดยระเบิดปรมาณูนะครับ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคริสตศักราช 1945 นะครับ และได้ถูกบูรณะสร้างขึ้นใหม่ในปีคริสตศักราช 1958 นะครับ บริเวณรอบปราสาทก็ค่อนข้างกว้างนะครับ มีร้านค้าด้วยแล้วก็มีสวนสาธารณะให้ผู้คนได้ออกกำลังกายกันนะครับ มีจัดซุ้มดอกไม้สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวคนนี้ก็ใช้คนถ่ายรูปถูกคนด้วยนะครับ ถ่ายสวยจัดเลย พวกเราก็เดินมาเก็บบรรยากาศรอบๆปราสาทให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับ เสร็จแล้วพวกเราก็รีบไปเที่ยวที่ที่ 2 กันเลยนะครับ ที่พวกเราวางแผนกันไว้ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมอยากมามากๆนะครับ แต่ก็รู้สึกหดหู่มากๆนะครับ กับที่นี่ประวัติศาสตร์โลกต้องจารึกไว้เลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสรณ์สถาน สันติภาพแห่งเมืองฮิโรชิมานะครับ เป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ สงครามโลกครั้งที่2นั่นเองนะครับ เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่โดนระเบิดเยอะที่สุดนะครับโดนเห็นไหมครับซากปรักหักพังที่อยู่นะครับ ทุกวันนี้นะครับมันหลงเหลือแต่ความทรงจำที่ไม่ดีของคนที่นี่นะครับคนตายนับแสนคนนะครับที่นี่นะครับผมแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นขอยอมแพ้นะครับ หลังจากที่โดนอเมริกา ถล่มนิวเคลียร์ลงมาที่เมืองแห่งนี้นะครับ คงไว้นะครับ เหลือแต่ความสูญเสียนะครับ สงครามโลกไม่มีอะไรดีนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดด้วยนะครับ เป็นสถานที่ที่ผมรู้สึกหดหู่มากๆเลยนะครับ สงครามโลกนะครับ มีแต่ความสูญเสีย เป็นไปได้ขออย่าเกิดขึ้นอีกเลยนะครับ อย่าสู้รบอย่าฆ่าฟันกันเลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็รีบไปเที่ยวในสถานที่ต่อไปเลยนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ เป็นสวนดอกไม้นะครับผมชื่อว่าชุเกเองนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเวลามันเริ่มเย็นมากแล้วนะครับ เราก็เลยดูกันแป๊บเดียวแล้วก็รีบไปเที่ยวกันต่อในสถานที่ต่อไปนะครับ ก็เดินเท้ากันมาไม่ไกลมากนะครับ เราจะไปขึ้นรถไฟกันต่อนะครับ การเดินทางหลักๆในวันนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับใช้ JR Pass นะครับใช้ดีจริง ๆ นะครับผม พอลงจากรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปขึ้นเรือกันนะครับผม นี่คือประโยชน์ของ JR Pass มาก ๆ เลยนะครับเพื่อนๆ เรือที่เราขึ้นเนี่ยเป็นเรือสำราญนะครับ จะบอกว่าขึ้นฟรีนะครับผมแค่แสดงบัตร JR Pass นะครับผม เดินขึ้นเรือมาแล้วนะครับ ก็หาที่นั่งวิวดีๆ เตรียมถ่ายรูปเก็บภาพกันครับ
อากาศดี ตอนนี้กำลังจะข้ามเกาะนะครับ ใช้เวลาแค่นิดเดียว 10 นาทีเดี๋ยวเจอกันฝั่งนู้น
เกาะที่พวกเราจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเกาะอิสึกุชิมะนะครับผม ซึ่งเป็นเกาะเก่าแก่ของฮิโรชิมานะครับ แล้วก็บนเกาะยังมีศาลเจ้าอิสึกุชิมะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับสำหรับคนที่นี่ ระหว่างอยู่บนเรือก็บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศดีวิวดีนะครับผม ตอนนี้ก็ท้องฟ้าสลัวๆนะครับพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ก็เดินทางไม่นานครับ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีก็เดินทางมาถึงเกาะนะครับ พอลงเรือมาแล้วก็รีบจ้ำกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรามีเวลาเที่ยวอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว และบนเกาะก็จะมีน้องกวางมารอต้อนรับนะครับผม
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ นี่ใกล้ตกแล้ว มาทันพอดี ดีไม่ไปดูดาวดำน้ำนะ โอเค ไปเก็บบรรยากาศก่อนอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่ะมืดแล้ว
พวกเราก็รีบมาเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับในช่วงยามเย็นนะครับ บนเกาะนะครับจะมีน้องกวางอยู่เต็มเกาะไปหมดเลยนะครับผมให้ feel เหมือนตอนเราไปเขาใหญ่เนาะคล้ายๆกันนะครับจะมีลิงมีกวางแบบนี้นะครับผมพวกเราก็เดินมานะครับนี่ก็เจอน้องกวางอีกแล้วนะครับลูบหัวไปหนึ่งทีน้องกวางที่นี่ก็ชินกับคนนะครับน้องก็ friendly ดีนะครับ ที่เห็นนั่นก็คือศาลเจ้าอิสึกุชิมะนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับทั้งชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ
ก็ชิวๆที่ตลาดครับ ช่วงเย็นละ กำลังจะหมดครับ1วัน
ก็มาเดินช้อปปิ้งตลาดชุมชนหน่อยครับมาหาของกินของที่ระลึกหน่อยครับผมว่าเราได้มีโอกาสมาถึงที่นี่แล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆฮิโรชิมา1วันครับพามาเที่ยวรอบเกาะเลยก็ชิวๆกันครับวันนี้ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วกันนะครับยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ EP หน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมยังอยู่ญี่ปุ่นอีกประมาณ 2-3 วันนะครับก่อนจะกลับไทยเดี๋ยวจะเก็บจังหวัดอะไรไปฝากเพื่อนๆอีกฝากติดตามด้วยแล้วกัน EP หน้าเจอกันใหม่ครับผม